ไฟล์เสียงนี้เป็นลิขสิทธิ์ของ ดับเบิลยู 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 ดอท เทสไทยหนึ่ง ดอทคอม สรุปสาระสำคัญ พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่มาสืบเนื่องมาจากมาตรา แปดสิบเอ็ด แห่งรัฐธรรมนูญราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ กำหนดไว้ว่ารัฐต้องจัดการศึกษาอบรม จัดให้มีกฎหมายเกี่ยวกับการศึกษาแห่งชาติ ปรับปรุงการศึกษาให้สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคม จึงได้มีการตราพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ขึ้น เพื่อกำหนดให้มีการจัดระบบข้าราชการครู คณาจารย์ และบุคลากรทางการศึกษาขึ้นใหม่ ตามที่บัญญัติไว้ในหมวด เจ็ด โดยเฉพาะในมาตรา ห้าสิบสี่ ได้กำหนดให้มีองค์กรกลางบริหารงานบุคคล ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา โดยให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ทั้งของหน่วยงานการศึกษาในระดับสถานศึกษาของรัฐ และระดับเขตพื้นที่การศึกษา เป็นข้าราชการในสังกัดองค์กรกลางบริหารงานบุคคล ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยยึดหลักการกระจายอำนาจ การบริหารงานบุคคล สู่ส่วนราชการที่บริหารและจัดการศึกษา เขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษา จึงเห็นควรกำหนดให้บุคลากรที่ทำหน้าที่ด้านการบริหารและการจัดการศึกษา สังกัดอยู่ในองค์กรกลางบริหารงานบุคคลเดียวกัน และโดยที่องค์กรกลางบริหารงานบุคคล และระบบการบริหารงานบุคคล ของข้าราชการครู ตามพระราชบัญญัติ ระเบียบข้าราชการครู พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ที่ใช้บังคับอยู่ในปัจจุบัน มีหลักการที่ไม่สอดคล้องกับพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่ให้ยึดหลักการกระจายอำนาจ การบริหารงานบุคคล เขตพื้นที่การศึกษา และสถานศึกษา และเพื่อให้เอกภาพทางด้านนโยบาย การบริหารงานบุคคลของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ในเขตพื้นที่การศึกษาทั้งหมด และในมาตรา ห้าสิบห้า ได้กำหนดให้มีกฎหมายว่าด้วย เงินเดือน ค่าตอบแทน สวัสดิการ และสิทธิประโยชน์เกื้อกูลอื่น สำหรับข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีรายได้ที่เพียงพอ และเหมาะสมกับฐานะทางสังคม และวิชาชีพ จึงจำเป็นต้องตราพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ขึ้น หนึ่ง การเปรียบเทียบอำนาจหน้าที่ขององค์คณะในการบริหารงานบุคคล ตามพรบเดิม วงเล็บ พรบระเบียบข้าราชการครู พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม กำหนดให้มี คณะกรรมการข้าราชการครู กค อกค กรม อกค จังหวัด ตามพรบใหม่ วงเล็บ พรบระเบียบข้าราชการครู พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กำหนดให้มี คณะกรรมการข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา กคศ เป็น อกคศ เขตพื้นที่การศึกษา สอง คณะกรรมการ กคศ ประกอบด้วยอัตราส่วนดังนี้ เจ็ดต่อเจ็ดต่อเจ็ด เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด คน เป็นโดยตำแหน่ง เจ็ด คน ได้แก่ รมว.กระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธาน ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เป็นรองประธาน กรรมการโดยตำแหน่งอีก ห้า คน ได้แก่ เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เลขาธิการคณะกรรมการอาชีวศึกษา เลขาธิการคณะกรรมการอุดมศึกษา เลขาธิการคุรุสภา และเลขาธิการกพ.ผู้ทรงคุณวุฒิ เจ็ด คน ซึ่งครม.แต่งตั้งจากบุคคลที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ ประสบการณ์สูงทางด้านการศึกษา ด้านการบริหารงานบุคคล กฎหมาย บริหารจัดการภาครัฐ บริหารองค์กรการศึกษาพิเศษ ด้านบริหารธุรกิจหรือเศรษฐศาสตร์ ผู้แทนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เจ็ด คน มาจาก ผอ.สนง.เขตพื้นที่การศึกษา หนึ่ง คน ผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง คน ข้าราชการครู สี่ คน บุคลากรทางการศึกษาอื่น หนึ่ง คน ให้เลขาธิการ กคศ เป็นเลขานุการ และให้เลขาธิการ กคศ แต่งตั้งข้าราชการในสำนักงาน กคศ เป็นผู้ช่วยเลขานุการ สองคน วงเล็บ มาตรา เจ็ด อำนาจหน้าที่ของ กคศ ทำหน้าที่บริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา วงเล็บ รวมเขตพื้นที่การศึกษาด้วย ดังนี้ หนึ่ง เสนอแนะให้คำปรึกษาแก่คณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวกับนโยบายการผลิตและการบริหารงาน บุคลากรข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตามพรบนี้ สอง กำหนดนโยบาย วางแผน และกำหนดกรอบอัตรากำลังของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สาม ออกกฎระเบียบ ข้อบังคับ วงเล็บ เมื่อได้รับอนุมัติจากครม.ให้ใช้บังคับได้ สี่ พัฒนาหลักเกณฑ์ วิธีการ และมาตรฐานการบริหารงานบุคคล พิทักษ์ระบบคุณธรรมของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ห้า ตีความปัญหาที่เกิดขึ้นในการใช้บังคับตามพรบนี้ หก วิเคราะห์ วิจัย ติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผลการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อรักษาความเป็นธรรมและมาตรฐานตามพรบนี้ เจ็ด รับรองคุณวุฒิเพื่อประโยชน์ในการบรรจุและแต่งตั้ง และการกำหนดอัตราเงินเดือนหรือค่าตอบแทนที่ควรได้รับ แปด กำหนดอัตราค่าธรรมเนียมในเรื่องการปฏิบัติการต่างๆ ตามที่กำหนดในพรบนี้ เก้า ดำเนินการพิจารณาและให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดำเนินการทางวินัย การออกจากราชการ การอุทธรณ์ การร้องทุกข์ ตามที่กำหนดในพรบนี้ สิบ รายงานและเสนอแนะต่อรัฐมนตรีเจ้าสังกัด ในกรณีที่ปรากฏว่าส่วนราชการ อกคส เขตพื้นที่การศึกษา คณะอนุกรรมการ หรือผู้มีหน้าที่ไม่ปฏิบัติตามพรบนี้ สิบเอ็ด ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่บัญญัติไว้ในพรบนี้ หรือตามกฎหมายอื่น วงเล็บ มาตรา สิบเก้า สาม อกคส เขตพื้นที่การศึกษา ประกอบด้วยอัตราส่วนดังนี้ สามต่อสามต่อสาม เท่ากับ เก้า คน ตำแหน่งประธานอนุกรรมการ ซึ่งอนุกรรมการเลือกกันเองจำนวนหนึ่งคน เป็นโดยตำแหน่ง สาม คน ได้แก่ ผู้แทนจากกคส หนึ่งคน ผู้แทนจากคุรุสภา หนึ่งคน และผู้แทนจากผอ.สนง.เขตพื้นที่การศึกษา หนึ่งคน วงเล็บ ทำหน้าที่กรรมการและเลขานุการ ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน สาม คน ในเขตพื้นที่การศึกษา ที่คัดเลือกจากบุคลากรในเขตพื้นที่การศึกษาที่มีความรู้ ความสามารถ หรือมีประสบการณ์การบริหารงานบุคคล หรือด้านอื่นที่เป็นประโยชน์แก่การบริหารงานบุคคล ของเขตพื้นที่การศึกษา ผู้แทนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สาม คน ประกอบด้วย ผู้แทนจากผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่งคน ผู้แทนจากข้าราชการครู หนึ่งคน และผู้แทนจากบุคลากรทางการศึกษาอื่น หนึ่งคน หน้าที่ของ อกคส เขตพื้นที่การศึกษา มีหน้าที่โดยสรุปดังนี้ ให้ความเห็นชอบในการบรรจุ แต่งตั้ง การพิจารณาความดี ความชอบ และด้านอื่น ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในเขตพื้นที่การศึกษา ทำการพิจารณา การดำเนินการทางวินัย การออกจากราชการ การอุทธรณ์ การร้องทุกข์ ตามที่กำหนดไว้ในพรบนี้ การดำเนินการส่งเสริม พัฒนา กำกับ ดูแล ติดตาม การจัดทำพัฒนาฐานข้อมูล การรายงานประจำปีของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ในเขตพื้นที่การศึกษา ปฏิบัติหน้าที่อื่น ตามที่บัญญัติไว้ในพรบนี้ กฎหมายอื่น หรือตามที่กคสมอบหมาย วงเล็บ มาตรา ยี่สิบสาม สี่ ตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มี สาม ประเภทดังนี้ ก ตำแหน่งซึ่งมีหน้าที่เป็นผู้สอนในหน่วยงานการศึกษา ได้แก่ ตำแหน่งดังต่อไปนี้ หนึ่ง ครูผู้ช่วย สอง ครู สาม อาจารย์ สี่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ห้า รองศาสตราจารย์ หก ศาสตราจารย์ ตำแหน่งในข้อ หนึ่ง และ สอง จะมีในหน่วยงานการศึกษาใดก็ได้ ส่วนตำแหน่งในข้อ สาม ถึงข้อ หก ให้มีในหน่วยงานการศึกษาที่สอนระดับปริญญา หมายเหตุ ตำแหน่งในข้อที่หนึ่ง ครูผู้ช่วยต้องเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มเป็นเวลาสองปี พรบเดิม ข้าราชการครูบรรจุใหม่ต้องทดลองปฏิบัติหน้าที่ราชการ หก เดือน ขอ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาและผู้บริหารการศึกษาได้แก่ ตำแหน่งดังต่อไปนี้ หนึ่ง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา สอง ผู้อำนวยการสถานศึกษา สาม รองผู้อำนวยการสำนักงาน